สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้า วันที่ 2 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม นอนไม่หลับจ้ะทุกคน ไม่มีอะไรทำมาทำนิเคอิดู มาลองดูเนาะ หุ้นนิเคอิเช้าวันนี้ก็นี่เลย 2 กับ 1 2 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 25 26 28 15 16 แล้วก็ 18 กัน 29 นะ 19 27 แล้วก็ 24 วันที่ 2 ก็ขอให้เป็น 2 แล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี 25 26 28 แล้วก็ 16 นะครับผม 25 26 28 16แล้ว นิเคอิเช้านะครับ เลข 2 ตัวจบไปแล้วต่อไปก็ 3 ตัว 3 ตัวนะครับ 2 5 6 2 5 8 2 5 9 268 269 แล้วก็ 289 นะครับ 289 อ่ะเรียบร้อยจบไปแล้ว ตี 3ตี 4ละยังนอนไม่หลับ ฝืนนอนก็นอนไม่หลับ ไม่มีอะไรทำ มาลองนิเคอิดู ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ